ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่า tail recursive กันนะครับผมด้วย tail call นะครับผม tail recursive ต่างจาก recursive ธรรมดาทั่วไปตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอพาไปดูตัวอย่างเลยนะครับผมว่านี่คือ recursive ธรรมดานะครับผมเราจะเรียกกันเป็นชั้นๆ แบบนี้นะครับผมจากรอบหนึ่งไปรอบสองรอบสองไปรอบสามรอบสามไปรอบสี่ไปเรื่อยๆ จนถึง สิ้นสุดนะครับผมเมื่อถึงจุดสุดแล้วถึงจุดสิ้นสุดแล้ว แล้วก็จะเริ่มย้อนกลับมานะครับผมส่งค่ากลับมาเป็นทอดทอดเรื่อยๆนะครับผม แบบนี้เป็นต้นนะครับผม ส่วน tail recursive นั้นจะไม่มีการย้อนกลับนะครับผมเป็น one way ไปแล้วไปรับนะครับผมไม่กลับนะครับผม ฉะนั้น tail recursive จะไม่มีปัญหาในเรื่องของ stack overflow เหมือนกับ recursive นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับผม แล้ว tail call นี่จะมีการเขียนอย่างไรนะครับผม เรามาดูตัวอย่างนะครับผมตรงจากตรงนี้นะครับผมฟังก์ชันถ้าเป็นฟังก์ชัน recursive ธรรมดาเราจะ return ค่ากลับนะครับผม ส่วนถ้าเป็น tail recursive เราจะ jump jump ไปเลยนะครับผม การ jump jump ในที่นี้ก็คือการจะกระโดดจาก method หนึ่งไปอย่างอีก method หนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่า method ที่จะกระโดดไปนั้นจะต้องมี argument เหมือนกันนะครับผม ซึ่งเวลากระโดดไปนั้น เราจะเอา argument ของ method ที่อยู่ณปัจจุบันไปด้วยนะครับผม ฉะนั้นการจะเป็นการจำก็จะเป็นดังนี้นะครับผม ก็คร่าวๆสำหรับ tail recursive ก็คือเปลี่ยนจากการ return ค่าเป็นการ jump ข้าม method ไปเลยนะครับผม จะจะทำให้ไม่ต้องมีการส่งค่ากลับมานะครับผม เลยกลายเป็น one way เมื่อมันเป็น one way แล้วการเขียนรูปแบบการเขียนก็จะต้องแตกต่างกันไปจาก recursive เดิมนะครับผม ซึ่งผมจะมาเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมโอเคนะครับผมเริ่มจาก new project นะครับผม ก็เป็น tail recursive นะครับผม tail recursive เพราะวันนี้เราจะคุยเรื่อง tail recursive Public function tail fact นะครับผม เราก็เริ่มจาก start as integer เป็น number นะครับผม ทีนี้เราต้องมีต่อมาคือ ค่าถัดไปนะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราทำ recursive ธรรมดาจะไม่จำเป็นต้องมีค่านี้ แต่เนื่องด้วยตัวฟังก์ชันแบบ tail call เนี่ยนะครับผม tail recursive นะครับผม เราจะไม่สามารถส่งค่ากลับมาได้ ฉะนั้นเราก็ต้องพกค่าไปด้วยนะครับผม เมื่อกลับไม่ได้ก็ต้องพกกันไปนะครับผม next as integer นะครับผม as integer เช่นกัน return end function โอเคนะครับผม เราก็จะมาทำในส่วนของ il กันต่อนะครับผม เป็นจาก square เป็น tail fact start option optional นั่นเองนะครับผม หาค่า next int สามสอง next นะครับผม ค่าเป็น param นะครับผม param ลำดับ parameter ที่สองเท่ากับ int สามสอง ศูนย์นั่นเองนะครับผม ตามค่าตรงนี้อ่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับผม เท่ากับศูนย์โอเคครับผม optional มีค่าเท่ากับศูนย์จากนั้นเราก็ max max stack ทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับผม ก็เริ่มจากโหลด argument ศูนย์มาก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็เช็คกันต่อว่า ld argument หนึ่งนั้นมีค่าเท่ากับมีค่าน้อยกว่าศูนย์หรือไม่นะครับผม อย่างเป็นลบหนึ่งเป็นอะไรนะครับผม สี่ ศูนย์ b l t มีค่าน้อยกว่าไหม ถ้ามีค่าน้อยกว่าเราก็จะไปที่ exit เลยนะครับผม exit ส่งออกฟังก์ชันส่งออกกลับบ้านไปเลยนะครับผม ต่อมาก็มาเช็คว่ามีค่ามากกว่าศูนย์ไหมนะครับผม ถ้ามีค่ามากกว่าศูนย์ก็ไปต่อเลย เราจะไม่ยุ่งด้วยแล้วนะครับผม go on แต่ถ้ามีค่าเท่ากับศูนย์เราก็จะทำการใส่ค่าใหม่ให้นะครับผม ก็นำค่า start ก็นำค่า start ซึ่งเรามีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับผมยังรอเราอยู่ตรงนี้ค่า start นะครับผม start ldc i สี่จุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทำการลบ sub อ่า subtraction นะครับผม เรียบร้อยแล้วก็ store ค่าไว้ใน argument ที่หนึ่งนะครับผม s ก็ย่อมาจาก short นั่นเองนะครับผม short ก็คือเลขไบต์นะครับผม เลขไบต์หมายถึงว่า argument จำนวน argument ลำดับ argument นั้นไม่เกิน สองร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะครับผม ก็หนึ่งก็ยังไงไม่เกินนะครับ <laughs> โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการโหลด argument หนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับผม เมื่อตอนนี้เรามี argument หนึ่งเรามีค่าต้องการแล้วเราก็ทำการเหมือนอ่าทำการคูณเหมือนปกตินะครับผมก็โหลดอ่า argument ที่หนึ่งมานะครับผมแล้วก็เมาคูณเข้าไปแล้ว store อ่าจากนั้นเราต้องเช็คก่อนนะครับผมว่าก่อนจะสต็อกเก็บค่าว่าอ่า argument หนึ่งของเรานะครับผม หนึ่งของเรานั้น L D C I C มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสองหรือไม่นะครับผมถ้ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสองก็ exit ไปเลยนะครับผมเพราะเราคูณไปแล้วฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องอตามไปคูณหนึ่งนะครับผมเพราะยังไงคูณหนึ่งก็ได้เท่าเดิมนะครับผมคูณหนึ่งแค่สองก็พอ เมื่อเราเช็คแล้วว่าโอเคค่าค่า argument หนึ่งของเราเนี่ยยังเป็นสามอยู่นะเราต้องการจะไปคูณสองอีกเราก็จะทำการดำเนินการต่อไปด้วยการ store ค่าไปยัง argument ศูนย์นะครับผมค่าที่เราคูณเก็บไปยัง argument ศูนย์นะครับผมแล้ว argument หนึ่งของเรานะครับผม l เนี่ย argument หนึ่งของเรานะครับผมก็เดี๋ยวผมแยกก่อนนะจัดการเหมือนเดิมนะครับผม l l d c i c หนึ่งทำการลบอีกหนึ่งนะครับผม sub ก็คือเอา next ลบหนึ่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็ store คืนเหตุที่ผมต้องสต็อกกลับไปไว้อย่างค่าตัว argument เองอีกครั้งหนึ่งเพราะเราจะทำการจัมป์นั่นเองนะครับผมเวลาจัมป์เราจะเอาเฉพาะค่า argument ไปนะครับผมเราจะไม่สามารถใส่ตัวแปรไปให้ใหม่ได้นะครับผมฉะนั้นมีอะไรก็ฝาก argument เข้าไว้นะครับผม Jump int อ่า แล้วก็เรียกชื่อ ฟังก์ชันที่เราจะ jump ต้องการ jump ไปนะครับผมต้องไม่ลืมว่าฟังก์ชันที่เราจะ jump ไปต้อง อ่ามี argument เช่นกันนะครับผม อย่างมี int สองตัวเราก็ต้องมี int สองตัวนะครับ ซึ่งจำไปหาตัวเองก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม int สามสิบสอง int สามสิบสอง นะครับผม เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวยังไม่เรียบร้อยนะครับผม ผมลืมอีกแล้ว stack นะครับผม แล้วทีนี้เราต้องมาทำการเช็คก่อนว่า max stack เท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้ใส่ไปแล้วหนึ่งค่าหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง b อ่า มาหาค่าเปรียบเทียบก็ตัดสองอันนี้ออกไปเหลือหนึ่งช่องเหมือนเดิม ขึ้นไปสอง สาม เจอนี้เข้าไปเหลือหนึ่งช่องเหมือนเดิมนะครับผม หนึ่ง สองแซบอ่า ลบออกมา ทำการสต็อกก็เคลียร์ค่าไม่เหลือนะใน stack นะครับผม กลับมาโหลดขึ้นมาอีกหนึ่ง argument หนึ่งไปเป็นสองเมารวบเหลือหนึ่ง stack นะครับผม ตอนนี้เหลือหนึ่ง stack หนึ่ง สอง stack ที่สอง stack ที่สามรวบ แล้วก็รวบเก็บตอนนี้เหลือศูนย์ stack ฉะนั้น สูงสุดก็คือสามนะครับผม เราจะใช้แค่ max คือสามนะครับผม มาทางนี้ต่อนะครับผม อ่า console write write line tail fact ห้าแล้วกันนะครับผม อ่า console read key นะครับผม โอเคครับผมทดสอบกัน error โอ้ ผมลืมใส่ค่า ตรงเป้าหลอก โอ้ ผมลืมครับ ขออภัย วัดไม่ต้องใส่ด้วยความเคยชิน ยังอีก ยังอยู่ครับ เรายังจำไม่ได้นะครับผม เราถือค่าอะไรไว้เอ่ย error token in โอ้ลืมไปครับเป็น e สามสิบสองโอเคครับผม เสพติด ไอ ดี อี บ่อยๆก็แบบนี้นะครับ <laughs> พิมพ์ผิดกระจาย โอเคผมมาเรียบร้อยแล้วผม fact ห้าได้ร้อยยี่สิบนะครับผม เรามาดูการขั้นตอนกันนะครับผม ผมจะวางวาง debug point เจนขั้นตอนกันชัดๆนะครับผม เราเริ่มจากนะครับผม โหลด argument หนึ่งนะครับผม เช็ค ตอนนี้ next เราศูนย์ start เราห้านะครับผม argument หนึ่งตอนนี้ก็คือ argument หนึ่งของเรา เท่ากับศูนย์นะครับผม ฉะนั้นสองเงื่อนไขนี้จะไม่เป็นจริง เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเอา argument หนึ่งของเรา sub นะครับผมเรามี argument ศูนย์อยู่นะครับคือ start put หนึ่งเข้าไปจากการลบ ตอนนี้เป็นสี่นะครับผม next ของเรากลายเป็นสี่แล้วนะครับผม go on ต่อนะครับผมเราโหลด argument หนึ่งมา argument สองอ่าแล้วทำการคูณนะครับผม คูณแต่เราจะพักไว้ตรงนั้นก่อนจะเราจะไม่เห็นใน debug นี้นะครับผม เพราะค่าจะถูกเก็บไว้ใน stack ซึ่ง stack มองไม่เห็นนะครับผม debug point ตามไปไม่เจอไปไม่ถึงนะครับผม หรือท่านใดเจอวิธีดูข้างใน stack ก็แจ้งมาได้นะครับผม ตอนนี้เราเช็คค่าว่าค่า next เท่ากับสองไหม น้อยกว่าหรือเท่ากับสองไหม ถ้าไม่ เราก็ทำการเก็บค่าที่เราคูณนะครับผม เอาไว้ในค่า start นะครับผม ตอนนี้ start เราขึ้นเป็น ยี่สิบ แล้ว จากนั้นเราก็ทำการลบค่า next ต่อนะครับผมเหลือ สาม เราจ้ำไป กลับมาตรงนี้แล้วนะครับผม เราจ้ำมาแล้ว ตอนนี้ start next เป็น สาม กับ ยี่สิบ นะครับผม ตอนนี้เรามาเช็คเหมือนเดิม ว่าค่า next น้อยกว่าหนึ่งไหมเอ้ยน้อยกว่าศูนย์ไหมนะครับผม ไม่น้อยนะครับผม มากกว่าศูนย์ไหม มากกว่า จ้ำมาเลยนะครับผม ซึ่งเรามีค่า stack หนึ่งอยู่แล้วนะครับผม จัดการคูณกับอ่า next นะครับผม คูณ next เรียบร้อย เช็คต่อเหมือนเดิมว่า next เราสองไหมไม่สองนะครับ next เราสามฉะนั้นไปต่อ store ค่ากลับมาเป็นหกสิบนะครับผม start เป็นหกสิบ เช่นเดิมครับผม อัปเดตค่า next เป็นสองนะครับผม ที่เหลือก็ยังเข้า step เดิมเหมือนเดิมนะครับผม เราจ้ำมานะครับผม จากการคูณเช็คค่า next เป็นสองไหม ค่า next เป็นสองแน่นอนครับ jump return เลยนะครับผม เมื่อ return ค่าปุ๊บ เราก็จะได้คอนโซลของเรานะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เรียบร้อยนะครับผมได้ค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างสั้นๆ แล้วก็น่าจะอย่างง่ายนะครับผมสำหรับการทำ tail recursive นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าจะประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างพอสมควรสำหรับงานที่จำเป็นต้องการใช้ tail recursive หรือ recursive จริงๆนะครับผม เพราะว่า tail recursive ค่อนข้างจะเป็นมิตรต่อ RAM นะครับผม ต่อพื้นที่หน่วยความจำแล้วก็ performance มากกว่าตัว recursive เองนะครับผม ครับผมวันนี้ก็จบการนำเสนอเรื่อง tail recursive ด้วย cil เพียงเท่านี้นะครับผม ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ใน YouTube คอมเมนต์ใน YouTube หรือใน Facebook กันได้นะครับผม ครับผม สวัสดีครับ